ดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ยามมื้อเช้าพี่น้องโอ้เนาะ นะครับนี่เอาพามาทัวร์ บ้านของข้าพระพุทธเจ้าเองนะครับผมบ้านของผมเองครับพี่น้องครับเนี่ยเมืองเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับบรรยากาศภายในบ้านครับบ้านผมก็แบ่งเป็นสองหมู่พี่น้องครับ หมู่4และหมู่8นะครับส่วนผมนะครับอยู่หมู่8นะครับพี่น้องครับ อยู่หน้าวัดพี่น้องเด็กวัดครับเด็กวัดอันทางคนก็จะเป็นเด็กโรงเรียนพี่น้องครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องเนาะเฮ้ยในเมืองพี่น้องเนาะถนนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้รถได้พี่น้องเนาะ
มาหินเหรอ
<laughs> นี่เด้อพี่น้องครับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับอยู่บ้านผมครับ เนี่ย ของแท้พี่น้อง เนี่ยครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเที่ยวภูครับอันนี้ก็ไอเที่ยวอยู่ ในกลางบ้านซะก่อนครับลักษณะหมู่บ้านผมก็สิเป็นจังซี่พี่น้องเนี่ยเห็นบ่พี่น้องครับผมนี่ นะครับ
บ้านเป็นไงบ่มีเฮือน
มีแต่บ้านครับเฮียนบ่มีพี่น้อง ลักษณะก็จะสิ เลี้ยงตั๊กแตนจังซี่พี่น้อง
โตม
ตั๊กแตนนะครับตั๊กแตนอันนี้เฮียนนอกดาวโอ้
โตม
งามเลยว่ะ นี่นะครับอีโตงครับอีโตง แถวสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับเอิ้นอีโตง นี่พี่น้องครับบรรยากาศนะครับ น้องค่อยได้กินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้องมั้ง
อู้ บวบแม่ท้องยังเลย
กินอยู่บ่
อืม
นี่ครับมึงเด้อเห็นบ่นี่ บรรยากาศพี่น้องโอ้ดีดี บรรยากาศร่มรื่นนะครับบรรยากาศร่มรื่นอยู่แถวบ้านแถวซองเฮาครับเป็น สีฮอดทางเลี้ยวเข้าบ้านผมเลยพี่น้องนี่มึง เนี่ยครับนี่พี่น้องโอ้แก้ว เนี่ยฝนตกไหมเมื่อคืนนี่พี่น้อง เมื่อคืนฝนตกนะครับ รับไปรู้ตัวได้สิพาพี่น้องขึ้นตั้งภูเด้อครับเด้อ เราจะไปหาเห็ดนะครับหาเห็ดหาหน่อไม้หาหยังเห็นหยังก็เอาอันนั้นล่ะพี่น้องนี่ครับนี่วัด บ้านสวนเพิงนะครับวัดบ้านสวนเพิง
อืม
วัดบ้านนี่เฮียนขาพระพุทธเจ้า อันนี้เฮียนมูลเฮียนมังเฮียนฟังสังขยาของพี่ ของ ตากับยายพี่น้องเนี่ยฮอดแล้วพี่น้อง นี่ แต่อีหยังกินยาย
ให้เลย
นี่ล่ะพี่น้อง
ให้อยู่อ่ะ ฮะ
นี่ เขาพร้อมแล้ว อันนี้ก็เฮียนนะครับยังสร้างบ่เสร็จนั่นนี่ร่างสร้างเสร็จคือกัน นะครับยังบ่ทันได้สร้างแล้วเฮียนอยู่จั่งซี้ล่ะค่อยๆเฮ็ดไป
แบ่ง ปลูกไม้ได้ได้นี่
ค่อยๆเฮ็ดไปนี่ นะครับอันนี้ก็เป็นตั๊กแตนนะครับที่เลี้ยงไว้กับก่อนที่จะไป เออ
นี่ นี่กระรอกตัวใหญ่นะนี่ เป็นตัวผู้มีตัวแม่หลาย
ก่อนที่จะไปอันนั้นนะครับ ไปงาน ฟังได้นี่แหละ
เคยเบิ่งหนังบ่
นี่ตั๊กแตน
ตั๊กแตนกินเลือด
หาแนวเฮ็ดให้ผู้เฒ่าอยู่บ้านครับพี่น้องนี่
อีตรง
เออตั๊กแตนครับตั๊กแตน
เอาไปขัวเอาไปขัวเนาะเอาไปขัวเลย
เออ นี่บรรยากาศ ยามมื้อเช้าครับพี่น้องอยู่บ้านเฮานะครับ
เลี้ยงแบบเลยไล่ในทุ่งนาแต่ก่อนไล่
อีหยังนี่อีหยังนี่อีหยังนี่ มาแต่ไสนี่ ฮะมาแต่ไสนี่
มาแต่ทาง
โอ้ยเนาะจักอีหยังอันนี้อ้วนอ้วอีหลีวะมาแต่ไสนี่
โอ้
เบิ่งพี่น้อง
ตรงตาแซ่บแท้
พุ่น นี่บรรยากาศนะครับพี่น้อง
แม่นได้ผัวเลย
อยู่บ้านยายอยู่ก็อยู่จั่งซี้ล่ะปลูกนั่นปลูกนี่หาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไป นะครับเนี่ยหาแนวให้เลาเฮ็ดตั่ว
ผักกระโดน
พู้น ตัก หาแนวให้เลาเฮ็ดตั๊กแตน
มีผักกระโดนนำบ่
มี
กระโดน
บ่เคยเห็นติ
เคยเห็นอยู่
เนี่ย อาหารมัน ก็ต้องมีหญ้ามีหญ้ามีใบตองมีใบตองมีหญ้านะครับ เหลือแต่ก้าน
นี่ตัวนี้ตัวไส้เขียดที่แท้คือเลือด
นี่ แม่น เดี๋ยวพาไปเบิ่งป่าหญ้าทางพู้นก่อน
นี่ขี้ตรงบ่
แม่นติ
โอ้ยเดียว
ขี้เดาอีหลีบ่บุ
ยาแล้วคือเหยียบขี้ตรง
เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งอันนี้บรรยากาศบ้านผมเองครับอยู่ที่บ้านส้นผึ้งพี่น้องอำเภอเอ้ยตำบลเลาไฮงาม อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นี่ครับ นี่ชีวิตการเป็นอยู่ของ ยายเราก็อยู่กับ ลูกกับหลานนี่แหละ เดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่ง นะครับบรรยากาศเทิงภูเอาอยู่เรือนนี่ล่ะหากินง่ายนี่ล่ะมื้อนี้ เคยเห็นบ่พี่น้องโอ้แต่ว่าปลูกก็ตายเบิดแล้วเนาะ ปลูกตายเบิดแล้วแนวเพิ่นปลูกก็ได้ อยู่ นี่การเป็นอยู่ชีวิตก็ ใช้ เตาสมัยก่อนพี้เห็นบ่นี่ฟืน พาฟืนพากันแบกฟืนขนฟืนขนน้ำเด้แต่เก่าสมัยก่อนเนาะ นี่ขนน้ำมาใช้นี่กว่าสิเต็มซุมื้อเปิดก๊อกแล้วน้ำเต็มพี่น้องโอ้บ่คือเก่าครับ นี่ เป็นแป้นเป็นซานเป็นไม้เป็น อิหยังบ่ได้ อันนี้ปานใดดอกนี่เราก็อยู่ตามนี่ นี่ล่ะอันนี้ไปเฮ็ดงานอยู่นำสาวน้อยก็ได้นี่ล่ะหลัง ค่อยๆเขยิบออกมานี่ล่ะ ต่อนั่นต่อนี่เทิบนั่นเทิบนี่ออกมานะครับนี่ เอ้ยเฮ็ดไปตั่วพี่น้องเอ้ย ชีวิตมันต้อง ดีขึ้นเด้บ่แม่นว่าสิ จมอยู่แต่หม้องเก่านะพี่น้องแม่นบ่เออ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเด้พี่น้องครับ กลับมารอบใหม่พี่น้อง เปิดวง เปิดฤดูกาลครับ ผมสิมาแอมฝั่งนี้พี่น้อง เอาหน้าต่างใส่นำ เนี่ย บังฝนนะครับ เฮ็ดไปตามขั้นตอนนะครับ พี่น้องครับ นี่ โอ้ย ตั๊กแตนน้อย ตั๊กแตนใหญ่ เฮือนเพิ่นก็มีเด้พี่น้อง เขาเจ้าพากันปลูก เขาเจ้าเฮ็ดหลายตัว เขาเจ้าเฮ็ดหลายอัน หลายอัน ทั้งตั๊กแตน ทั้งอัน อิหยังเนี่ยล่ะพุ้น แตกสวดๆ อยู่ เห็นบ่ ผู้เจ้าเห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่ มันบ่ทันได้ไข่เด้อพี่น้อง ทันได้ไข่
กำลังโค้งกัน
กำลังสะบึมบึมบั่มกันช่วงนี้ กำลังผู้บ่าวผู้สาวกำลังหากัน
กำลังจีบ
ก็สิว่า โอ้ โอ้ ไปไสนี่ ผู้บ่าวอยู่ไสนี่ ผู้บ่าวอยู่ไส อุ้ย ผู้หาผู้บ่าว
บอกไปแล้ว
นี่ นี่ เห็นบ่นี่ ใส่กันแล้ว ใส่กันแล้วนี่ ใส่กันแล้วนี่ อุ้ย ใส่กันแล้ว ใส่กันแล้วนี่ <laughs> คู่เดียวกันแล้ว <laughs>
เฮ้ย ตั๊กแตน มันหลอกคาบนำ นี่ตั๊กแตนหลอกคาบ
อยู่ไส นั่นเห็นบ่นั่น หาวดงๆ ใส่กันแล้ว เห็นบ่นั่น พี่น้องเห็นบ่นั่น
ไอ้เบิ่งมันหลอกคาบแบบนี้นี่ เบิ่ง มันหลอกคาบเกาหัวถิ่มลง
เฮ้ย
ตัวนี้กำลังเกาะกันอยู่นี่ ตัวนี้มันหลอกคาบนั่น
กำลังจัดหนักกันติ
ตัวนี้มันหลอกคาบนี่แหม
โอ้ย ยับออกเว้ย
นี่มันหลอกคาบ อุ้ย มันหลอกคาบนำ ว่าตัวน้อยก็ยังมีอยู่ อันแย่งอาหารกิน
ผู้เจ้าเคยเห็นบ่นี่ ตั๊กแตนลอกคาบ อันนี้กำลังคิดอยู่ ใช่ล่ะ
กำลัง เอ้ย ตัวนี้กำลังท้อง
ไม่ใช่ล่ะ
ตัวนี้กำลังมีลูก
นี่กำลังคิดอยู่ ไปเล่นบ่าวทางใดเนาะนี่เนาะ ใช่ล่ะ
ตัวนี้กำลังตั้งไข่
ไปเล่นบ่าวทางใดเนาะ มื้อนี้คิดยากเด้ โอ้เนาะ ผู้บ่าวก็จักอยู่ไส แตกบึ้มๆ อยู่ทางพุ้น ย่างไปเมืองได้ เห็นบ่ พุ้น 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 โดดหากันทวนๆ อยู่พุ้น เบิ่งเด้อพี่น้อง จักหน่อยมันก็สิใส่กันทวนๆ ทวนๆ ทวนๆ ตั๊กแตนเต็มฮ้าน
ใช่ ต้องคุ้มน้ำมัน อุ้ย ตัวแดงมันปล่อยกินเลย
โอเคครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ซับสไครบ์ครับ ช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ พบกันคลิปต่อไปครับ มื้อนี้เฮามาอยู่บรรยากาศบ้านเฮาครับ ก่อนที่เย็นนี้เราจะเข้าไปซ้อมที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เรามีคอนเสิร์ตนะครับเด้อ คอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตน้อยนะครับ อะคาเดมี่ ศิลปินน้องใหม่ครับ น้องใหม่ไต่ดาวของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาอ้วนอัวอยู่บ้านเจ้าของกันก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดซับสไครบ์ครับ ช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ นี่ก็คลิปนี้พอส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ คลิปต่อไปครับ พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ